คลิปนี้สิเป็น EP ที่ 3 นะครับ หลังจากที่เฮายิงแผ่นที่อยู่ชุดที่อยู่กับที่ แล้วก็แผ่นที่เป็นชุดของสไลด์นะครับ สิเห็นได้ว่านะครับ เกิดช่องว่างระหว่างแผ่นนะครับ ระหว่างรอยต่อนะครับ ทำให้มองเห็นเหล็กนะครับ หรือฝนสิสาดเข้าไปได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ผมสิทำการเก็บงานนะครับ โดยใช้แผ่นไม้ฝาที่เป็นเศษเหลือนะครับ มาทำการยิงปิดช่องว่างนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมก็วัดขนาดนะครับ ความกว้างความสูงของระหว่างช่องนะครับ จากนั้นก็มาวัดไม้ฝาของเฮานะครับ เพื่อที่จะทำการตัดต่อไปนะครับ ส่วนวิธีการตัดผมก็ใช้หินเจียในการตัดนะครับ หลังจากที่เฮาตัดเสร็จนะครับ เฮาก็เอาไม้ฝาที่เฮาตัดนะครับ ไปยิงประกบกับช่องที่ระหว่างแผ่นนะครับผม เฮาสิทำการยิงประกบลักษณะงานแบบนี้ไปจนครบทุกช่องนะครับ บ่ว่าข้างล่างหรือข้างบนนะครับ ให้มันครบทุกช่องเลยครับ นี่ก็เป็นลักษณะงานที่เฮาทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เกิดความสวยงามนะครับ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ